ราชบุตรราชันตามรอยเลือดเข้าถึงสำนักดาบของราชครูสิงห์ทลา
ข้าพเจ้าราชัน ขอกราบคารวะท่านราชครู
องค์ราชบุตร ยามนี้มาถึงสำนักดาบครู คงมาด้วยความคิดถึงสิท่า
ข้าพเจ้าราชัน ต้องขออภัยท่านราชครู ที่ข้ามาครั้งนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจมาเยี่ยมท่านราชครู แต่ข้าพเจ้าราชันอยากจะรู้ ว่าอนุชาติ มันได้มาที่นี่หรือไม่
ถ้าตั้งใจมาเพียงแค่นี้ ครูก็ขอคำตอบเลยว่าณสถานที่ตรงนี้ ไม่มีอนุชาติ
ถ้าไม่มีอนุชาติ ข้าพเจ้าราชัน ขอตัวท่านราชครู ท่านราชครู เมื่อตะกี้ท่านราชครู บอกว่าไอ้อนุชาติ ไม่ได้มาที่นี่ แล้วนี่มันเลือดใคร
เมื่อเช้า ครูเชือดไก่ แสดงว่ากันที่มาคงทำความสะอาดไม่เรียบร้อย มันเป็นเลือดไก่ อย่าคิดมากเลยองค์ราชบุตร
ท่านราชครู ท่านราชครูคิดว่าข้าพเจ้าราชัน โง่ถึงกับขนาดแยกแยะไม่ออก ว่าเลือดคนกับเลือดสัตว์ มันต่างกันอย่างไร ท่านราชครูบอกมาดีกว่า ว่าอนุชาติ มันได้มาที่นี่หรือไม่
อนุชาติไม่ได้มาที่นี่ กลับไปเถิดองค์ราชบุตร
ท่านราชครู ตั้งแต่เล็กเติบใหญ่ ที่ข้าพเจ้าราชัน ได้อยู่สำนักดาบเดียวกับไอ้อนุชาติ โดยมีท่านราชครูเป็นผู้ชุบเลี้ยง และคอยสอนฝีไม้ลายมือให้ตลอด ข้าพเจ้าราชันตระหนักดี ว่าไอ้อนุชาติ มันคือศิษย์คนโปรด ศิษย์ที่ท่านราชครูรักเป็นพิเศษ อะไรอะไร ท่านราชครูก็ให้แต่อนุชาติ ข้าพเจ้าราชันอยากจะรู้ ว่าไอ้ราชันคนนี้มันอยู่ที่ไหน ท่านราชครูให้ราชันเพียงกรรม ให้อนุชาติเกินกว่ากรอบ ความยุติธรรมเหรอ ไม่เคยมีแม้แต่น้อย มันแย่งครูมั่นข้าพเจ้ามาได้แท้ ครูยังปกป้องมันเนี่ย นี่เหรอ คนที่เรียกตัวเองว่าครู คนที่บอกว่าตัวเอง มีความเที่ยงธรรม อย่างนี้มันลำเอียงต่างหาก ท่านราชครูบอกข้ามา ว่าอนุชาติมันอยู่ที่ไหน
ครูขอตอบเป็นคำสุดท้าย ว่าอนุชาติมันไม่ได้มาที่นี่
อย่าบังคับข้านะท่านราชครู มันอยู่ที่ไหน
อนุชาติไม่ได้มาที่นี่
โถยราชครู
ด้วยความโกรธของราชบุตรราชัน
เรารู้จากคำว่าครู ท่านคือผู้ มีคุณ เรารู้จากบาปจากบุญ ท่านเคยการุณ ล้นเหลือ เราเริ่มจะเอื่อมละอา เพราะครูไม่น่าลำเอียง
ราชบุตร
ครูดูแล ชุบเลี้ยง ติดหวังเพียงแพ่เพื่อ มาเป็นไม้หลัก ปักเลน นี่ครูมาเป็นอะไร นี่หรือหัวจิตหัวใจ รักครูรู้ไหมทุกเมื่อ ไม่คิดว่าครูผู้สอน จะกลายเป็นนอนในก้อนเม็ดเกลือ
นี่ ครูสอน เจ้าเป็นบัณฑิตแต่ลูกศิษย์ กลับมาด่า ให้ครูต้องอายขายหน้ ชาวประชาใต้เหนือ มองลูกศิษย์ จิตใจสัตว์ กล้าแกร่งแหวงกัด คู่ก่อน การศึกษา ข้าก็สอน ศิษย์กลับ ใจร้อนล้นเหลือง คู่เปรียบเหมือนดังพ่อ แม่ ที่คอยดูแล นานมา สอนตำรับ ตำรา ทุกวิชา ไม่เหลือ จะเปรียบผู้เจ้า เหมือนเรือจ้างส่งสิทธิ์ ถึงฝั่งไปทุกฝ่าย ส่งมันทุกที จนนาทีสุดท้ายสิทธิ์หันหลังทุกลายไม่มีเหลือ เมื่อ เจอตายข้ามไปถึงฝั่งมึงก็
ราชครู
หันหลัง ถีบเรือ
ในเมื่อท่านไม่บอกว่าอนุชาติอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าอยู่
เอาสู้ราชบุตร
ตายเลยไม่เอาฉัน
กันที่มา
ไม่สามารถจะทนดู
กันที่มา
ราชบุตรราชันฆ่าพ่อ
มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า มันเป็นเรื่องของพ่อกับราชบุตรราชันเจ้าหลบพ่อไป
พี่ราชัน พ่อจ๋า ที่มาไม่ไปไหนทั้งนั้น พี่ราชัน ก็ที่มาขอชีวิตพ่อ พี่ใจเย็นก่อนนะ พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่กำลังทำอะไรลงไป
กลับไปกันที่มาไม่ใช่เรื่องของเจ้า
ถ้าเจ้าไม่อยากให้พี่เอาชีวิตของพ่อเจ้า เจ้าก็บอกพี่มา
พี่อยากรู้
ว่าอนุชาติเอาตัวแพ้สวายเอาตัวแพ้สยาไปไว้ที่ไหน
ฉันรู้จ้ะพี่
อย่านะกันที่มา
บอกพี่มา
อ
พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ฆ่าท่าน
ย่าทำแบบนี้นะลูก
แต่พี่ต้องรับปากกับฉันก่อน ว่าถ้าฉันบอกพี่แล้ว
อย่า
พี่จะไว้ชีวิตพ่อ รับปากกับฉันก่อนสิ
พี่สัญญา
ตอนนี้พี่อนุชาติ
กันที่มาอย่าพูดอย่าบอกมัน
เอาตัวหญิงเพชรยาไปซ่อนอยู่ที่กระท่อมท้ายสวน
กันที่มา
ขอบใจมากการที่มา